สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสูตรสองตัวล่างตรงๆที่สองชุดนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีอีกสูตรที่จะมาคำนวณให้ท่านสมาชิกได้รับชมกัน ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เรามา ลุ้นกันต่อนะครับสำหรับสูตรอันนี้นะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่สูตรเริ่มเข้า ก็ เข้ามาแล้ว สี่งวดติดครับสำหรับ สูตรเดินดี สูตรนี้นะครับก็ในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลักสิบล่างนะครับก็คำนวณออกมาได้ที่หกและเก้านะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีทำให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น ซี ดี นะครับที่เอามาย้อนหลังให้ดูนะครับก็เข้าที่เลขหกนะครับหลักสิบส่วนหลัก หน่วยล่างนะครับก็ เราใช้สูตรเด่นตัวเดียวนะครับซึ่งเอามาจับคู่นะครับก็จะได้ที่สองคู่แบบนี้นะครับซึ่งก็ เข้าที่ชุดแรกนะครับ ก็จะมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ สถิติสูตรอันนี้นะครับ เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับเราก็จะมาลุ้นกันนะครับ งวดที่ห้านะครับซึ่งก็จะเป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ เอาละครับเรามาคำนวณ ย้อนหลังดูกันนะครับว่าจะตรงตามแบบที่เขียนไว้ให้หรือไม่นะครับ ก็เรามา ดูกันนะครับ วิธีทำนะครับ สิบล่าง ก็เราจะ ใช้หลักหมื่นครับ นั่นคือเลขห้าตัวนี้นะครับเราจะบวกกันสองครั้งนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งมีค่าเป็นศูนย์ครับ ก็มาบวกกับหน่วยบนนะครับนั่นคือเลขสอง ก็มาบวกกับ สิบล่างนะครับแบบนี้หนึ่งครั้งและสุดท้ายเราจะบวกกับเลขคงที่นะครับนั่นคือเลขคงที่แปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราจะนับเพิ่มไปอีกสามแต้มนะครับ ส่วนวิธีทำหน่วยล่างนะครับซึ่งเราจะใช้หลัก หมื่นนะครับ นั่นคือเลขห้านะครับ ก็บวกกับหลัก พันนะครับก็มาบวกกับ ที่เป็นเลขท้ายนะครับอันนี้จะเป็นเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเราใช้เลขท้ายครั้งที่หนึ่งมาคำนวณด้วยนะครับก็ใช้หลักหน่วยครับท้ายครั้งที่หนึ่งก็บวกกับห้าคงที่อีกครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย อันนี้เราจะไม่บวกกับแต้มนะครับก็จะจะได้ตัวเดียวเลยนะครับ ก่อนเรามา บวกดูกันนะครับเริ่มที่หลักสิบล่างนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งนะครับมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับสองเป็นสองครับสองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกแปดคงที่ครั้งนะครับมีค่าเป็น ศูนย์ อ่าตัวแรกนะครับจะเด่นอยู่ที่ศูนย์ให้เราบวกเพิ่มอีกนะครับเราจะบวกเพิ่มกับแต้ม สามนั่นเองครับก็จะเด่นศูนย์และสามนะครับซึ่งจะเด่นอยู่ที่หลักสิบล่างนะครับ ส่วนหน่วยล่างนะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกกับแปดครับเป็นยี่สิบเอ็ด อ่าบวกกับห้าคงที่ครับก็จะเป็นอ่ายี่สิบหกนะครับ ฉะนั้นจะเด่นที่เลขหกนะครับ เด่น ตัวเดียวนะครับสูตรที่สองนะครับก็จะเป็นสูตรหน่วย ทีนี้เอามาจับ คู่กับคู่เด่นที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หกนะครับ อ่ะ ก็จะได้สาม หก ซึ่งจะเด่นอยู่ที่สองคู่นี้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับผลที่ออกถัดจากศูนย์ เก้านะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ซึ่งก็ออกมาตรงๆเลยนะครับตามที่เราคำนวณได้นะครับเริ่มแรกนะครับก็จะได้แบบนี้ตรงๆเลยนะครับ หลักสิบล่างนะครับจะเด่นอยู่ที่สองตัวนี้นะครับก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ ส่วนหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ก็มาแบบนี้นะครับ ก็เข้าที่ชุดแรกนะครับก็แบบตรงๆเลย อ่ะก็มาดูต่อนะครับงวดที่สอง นำหลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งครับบวกกับหน่วยบนบวกกับสิบล่างและบวกกับแปดคงที่นะครับ ศูนย์บวกสองครับเป็นสอง สองบวกศูนย์บวกกับแปดคงที่มีค่าเป็นศูนย์ครับก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับนั่นคือศูนย์และสามนะครับ อ่าต่อมาหน่วยล่างนะครับ ห้าบวก ห้านะครับซึ่งเราจะใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันนะครับก็มาบวกกับ หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ และสุดท้ายบวกกับห้าคงที่นะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกกับเจ็ดนะครับก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับห้านะครับก็จะเป็นสิบสองนะครับฉะนั้นจะเด่นอยู่ ที่เลขตัวเดียวนะครับนั่นคือเลขสอง ก็เอามาจับคู่เด่นนะครับก็จะได้แบบนี้ครับศูนย์ สอง สาม สองนั่นเองนะครับ ซึ่งผลที่ออกถัดจากศูนย์ หกนะครับก็จะเป็นงวดนี้นะครับ งวดนั้นออกศูนย์ สองซึ่งก็ ตรงๆอีกแล้วนะครับ สิบล่างนะครับเข้าที่เลขศูนย์ส่วนหน่วยล่างก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ก็เข้าที่ คู่แรกนะครับ อ่ะ ตรงๆเลยนะครับ ต่อมางวดนี้ครับงวดที่สาม นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ ก็บวกกับหน่วยบนบวกกับสิบล่างและสุดท้ายบวกกับแปดคงที่นะครับ สองบวกกับหกนะครับเป็นแปดนะครับแปดบวกศูนย์บวกแปดคงที่เป็นหก หกนับเพิ่มอีกสามแต้มก็จะเป็นเก้าถูกไหมครับ ฉะนั้นจะเด่นอยู่ที่หกและเก้านะครับซึ่งจะเด่นในหลักสิบล่างครับส่วนหน่วยล่างนะครับ อ่ะก็เราใช้เลขท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งเราจะ ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกกับห้าคงที่นะครับ อ่ะเรามาลองบวกดูกันนะครับ หนึ่งบวกเก้านะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์อ่าศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้านะครับก็จะเป็นสิบสอง ก็จะเป็นเลขเดิมนะครับ เอามาจับคู่เด่นจะได้หก สอง เก้า สองนะครับ แค่นี้เองครับ อ่ะเป็นสูตรเดินดีนะครับหก สอง เก้า สองเห็นไหมครับ อ่างวดนั้นนะครับ ผลที่ออกเก้า สองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ สิบล่างนะครับงวดนี้ เข้าที่เลขเก้านะครับ หน่วยล่างนะครับ อ่าเข้าที่เลขสองนะครับซึ่งก็มาในคู่ที่สองนั่นเองนะครับ พอสามงวดติดเลยต่อมา งวดที่สี่นะครับ อ่าก็นี่ครับนำมาบวกกันสองครั้งแบบนี้ บวกกับหน่วยบนบวกกับสิบล่างบวกกับแปดคงที่นะครับ สองบวกกับเจ็ดเป็นเก้าครับบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นหกนะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับหก เก้านะครับเอาไปบวกกับแต้มสามนะครับ ส่วนหน่วยล่างนะครับ บวกกันแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลขท้ายนะครับ อ่าหกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเก้านะครับเป็นสิบหกกับห้าก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับฉะนั้นจะเด่นที่เลขหนึ่งนะครับ เอามาจับคู่เด่นนะครับ จะได้หก หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ แค่นี้ครับ ซึ่งก็ในอ่างวดล่าสุดนี้นะครับ อ่า สองตัวล่างนะครับออกหก หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ กลับมาเข้าที่คู่แรกนะครับ เราติดมาที่ตัวแรกนะครับหก หนึ่งครับก็มาแบบนี้ตรงๆเลยครับโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับสำหรับสูตรอันนี้นะครับ เป็นสูตรล่างตรงๆเลยนะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่สองคู่เท่านั้นนะครับ ก็งวดใหม่นี้เราจะมาลุ้นกันต่อนะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะเด่นอยู่แค่สองคู่เท่านั้นนะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับก็เรามา บวกกันต่อเลยนะครับ วิธีทำนะครับก็ให้เรานำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหน่วยบนนะครับแบบนี้บวกกับสิบล่างและสุดท้ายบวกกับแปดคงที่นะครับ เอามาบวกกันนะครับหกบวกกับเจ็ดนะครับก็จะเป็นสิบสามบวกกับหกนะครับเป็นสิบเก้านะครับสิบเก้าบวกกับ แปดนะครับก็เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า จะเด่นตัวแรกครับนั่นคือเลขเจ็ดนำไปบวกกับแต้มสามนะครับก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับเจ็ด ศูนย์ครับซึ่งจะเด่นอยู่ที่หลักสิบล่างส่วนหน่วยล่างนะครับ อ่า นำหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหน่วยท้ายขั้นที่หนึ่งนะครับ และสุดท้ายบวกกับห้าคงที่นะครับแบบนี้นะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดนะครับก็เป็นสิบหกบวกกับห้าคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับฉะนั้นจะเด่นที่หนึ่ง เอามาจับคู่เด่นนะครับเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งครับเราจะได้แบบนี้ ที่สองคู่นี้ครับซึ่งสูตรอันนี้ จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ ท่านสมาชิกลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะก็ถ้าเกิดตรงกับเลขที่เราชอบอันนี้ อ่ะจัดไปได้เลยครับผม ซึ่งอ่าเท่าที่คำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับก็ สูตรจะมาแบบนี้นะครับก็ทั้งหมดมีแค่สองคู่นะครับก็จะมาหนึ่งคู่ตรงๆครับในนี้ โอเคนะครับ ซึ่งสูตรจะเข้ามาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็สี่งวดไปแล้วนะครับสี่งวดเราจะมาลุ้นกันนะครับ สูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะเด่นที่เจ็ด คู่เจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแบบนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากให้พิจารณาดูนะครับ ซึ่งเราทำได้ที่เจ็ดหนึ่งและศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าตรงกับเลขที่เราชอบอ่ะ จัดไปนะครับ ซึ่งเลข อ่ะชุดนี้นะครับก็เป็นตัวเก้านะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ มาที่สองตัวบนไปแล้วนะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ หรืออาจจะมาล่าง ในงวดนี้ก็ได้นะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ จะกันตัวกลับไว้ด้วยก็ได้นะครับถ้าเราชอบ นะส่วน ตัวนี้นะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ก็อ่ะ เลือกเอานะครับ จะเด่นอยู่ที่สองคู่นี้ อ่ะก็ถ้าเราถูกใจสูตรอันนี้ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับ อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสรุปสองตัวล่างให้ชมกันนะครับอีกเช่นเคย ยังไงก็ อย่าลืมนะครับกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ